ดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Fennik นะครับผมในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปพากย์นะครับผมแต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปซีซั่นที่แล้วเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ก็ Fennik ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเพราะซีซั่นที่แล้วผมก็เล่นแต่ Fennik นะเพื่อนๆเก็บดาวมาก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบกว่าดาวเนาะ แต่ว่าซีซั่นปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่นี้ก็เป็นคลิปเก่านะ ก็ยังลงไม่หมดเลยนะครับก็ดูๆกันไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับผมก็แนะนำไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฝากร้าน Fuyu กันด้วยนะครับผมบริการเติมเกมนะครับผม ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็เกมนี้ชนกับโมเลนเนาะ
รวมตัว
ก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่ว่าเป็นโมเลนครับโมเลนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับมันก็เลยดูแบบ เออสู้ง่ายนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าซีซั่นปัจจุบันอ่า Fennik ก็ เป็นอีกหนึ่ง carry หนึ่งที่เอาไปเก็บ rank ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะถ้าใครจะเล่น carry นะซีซั่นนี้ก็แนะนำ Fennik เลยนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็มาดูการเล่นของผมแล้วก็ Fennik นี่แหละมาดูการเล่นของผมแล้วก็ตัว Fennik นี่แหละ โอเคเกมนี้เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ Fennik ก็ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเพราะว่าคลิปผมก็ลง Fennik ค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อนๆก็ไปหาดูในช่องก็ได้นะครับ เอาที่ที่แน่ๆไอ้คลิป Fennik เนี่ยมากกว่าสิบคลิปแน่นอน <laughs> ตัวเก่งจริงนะครับผมเดี๋ยวซีซั่นนี้ก็ว่าจะเล่นอยู่นะครับผมสำหรับ Fennik เนาะ อ่ะจังหวะนี้อ่ะ เอาเอาอะไรวะนะเอาแตกเอาเอ้ยพากไม่ทันอ่ะเรียบร้อยล่วงสอง
Has been defeated.
โอ้แล้วผมได้สองคิวเลยจังหวะนี้มูหลาดมาเติมล่างแต่นาคอแดดไปนู่นละ
An ally has
อ่ะผมก็เรียบร้อยครับตีไปเรียบร้อยแตก ได้สามเนาะเสียหนึ่ง
enemy has been defeated.
โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งแบบไวกันจัดนะผมก็ดูไม่ทันวะ ไอตอนผมพากหน้าจอมันเล็กนิดนึงนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้แล้วผมได้สองคิวเลยจังหวะนี้บี้โมเลนเลยนะครับอุ้ยหูแล้วติดคีห้าร้อย ดุ้งนะดุ้งนะดุ้งนะ โอ้โหแต่ว่าแต่ว่าเกมนี้เพื่อนเราก็เล่นกันดีนะอย่างเช่นโอเมก้าเนี่ยจังหวะการเข้าทำของเขาเนี่ยเมื่อกี้เร็วมากเนาะธนาครก็เข้าไปเล่นนะสวยจัดเลยดีนะผมตามทันเมื่อกี้โดน ulti ผมด้วยนะ slow สองตัวเลยครับ แต่มาสองคิวเนาะจังหวะนี้ก็ล่างสองนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรายืนไหวอยู่แล้วเนาะ ชิวชิว ชิวชิวหรือเปล่า ชิวชิวหรือเปล่าโอ้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่อ้าวตายน่ะตายน่ะตายน่ะโอ้โหเกือบต้องเกือบต้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> นี่ขนาดมาสองนะ นี่ขนาดผมโดน ulti มีหน้านะยังรอดอยู่นะครับ ตัวค่อนข้างเก่งนะ Fennik นะครับ ซีซั่นที่แล้วผมก็เล่นแต่พวก carry กับ mage เนาะแต่ส่วนมาก <laughs> ส่วนมากจะเล่นอ่าเป็นทางของ Fennik เนาะแล้วก็ตูเลนแม่งเล่นอยู่สองตัวนะครับ เป็น main off ที่ไม่อยากเล่น off ละ แต่ซีซั่นที่แล้วก็ไม่ไม่ได้จับ roam เลยนะครับ แต่ก่อนนะเล่น roam เยอะอยู่ซีซั่นก่อนๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยได้จับ roam นะครับมาเล่น mage กับ carry บ้างเนาะ แต่ซีซั่นล่าสุดก็ว่าจะไปจับจับทางของ fighter เยอะๆละ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ผมถนัดด้วยเนาะตำแหน่งที่ผมชอบด้วยนะครับ มา จังหวะนี้โอเคมูหลาดอยู่ข้างหน้าอ่ะเรียบร้อยแล้วเพื่อนแล้ว stack ไม่ครบเรียบร้อยโดนยกเอาเชนซีซีเรียบร้อยล่วง จังหวะนี้ผมก็ไคไปนะ จังหวะนี้แปะ stack ที่โมเลนครับไม่ค่อยอยากยิงมีหน้าเท่าไหร่เดี๋ยว stack มันเพิ่ม แต่ผมก็ยังยิงอยู่แล้วก็ตายไปเรียบร้อยอ่ะเหมือนจะโดนไดหรือเปล่า โอเคอย่างนี้อย่างน้อยก็ได้ได้ป้อมล่างเนาะ แม่โมเลนหนีไปแล้วนะครับฮีโร่เขาฮีโร่เขาเลือกมาเอ่อแบบ ดูยังไงผมก็บอกไม่ถูกอ่ะมันหน่อมแนมนิดดึงนะครับ อย่างโมเลนกับปลาไหลอย่างเงี้ยมันหน่อมแนมมากเลยเขาเลือกฮีโร่มาแบบ ฮีโร่ rank gold อ่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เขาเลือกฮีโร่มาก็แบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเล่นง่ายเนาะบวกกับ roam แล้วโหดด้วยนะครับ จังหวะการเข้าทำค่อนข้างโหดอยู่ ก็เลยต้องตามไม่ทันเนาะ คือแล้วป่าเขาเป็นอะไรนะมูลาด ผมว่าก็เฉยๆนะเพราะว่าแค Fennik เนี่ยโอ้โหแทบไม่กลัวป่าตัวไหนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ตุไม่กลัวพวกดักพุ่มเลยเนาะไอช็อตนี้เหมือนจะได้มีหน้าหรือเปล่าเรียบร้อยโอเมก้าเล่นดีนะหลายๆจังหวะทำสวยจัดเลยนะครับ เขาไปเอาเขาโอเมก้าน่าจะเอา flicker มานะ ทำจังหวะสวยจัดไม่ได้เอา execute มาครับ จังหวะการเขาทำเลยแบบเออดูดีมาก จังหวะนี้ก็สลับไปบนเนาะ เกมนี้ก็นำนิดนึงเนาะ เพราะว่าทีมเราก็เล่นกันโหดอยู่ ไม่โหดอะก็คือโหดเลยแหละบวกกับฮีโร่เราเก่งด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับฮีโร่เราดูดีกว่า ตัวดีฝั่งตรงข้ามเยอะ จังหวะนี้ก็ไม่มี creep นะโอเมก้าก็ตันป้อมให้ผมก็ตี creep เอ้ยตีป้อมไปเนาะ ไม่รอ creep ละ โอเคก็ได้ป้อมบนไปนะครับ ถือว่าได้ค่อนข้างเร็วแล้วจังหวะนี้ก็เวทนิดนึงนะเพราะเงินผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่
An enemy has been defeated.
อันนี้เห็นเขาโผล่ล่างนะผมก็เลยสไลด์ไปบนเลยนะครับเห็นไหมเขาโผล่ล่างสามเนาะโอเมก้าอยู่ข้างบนด้วยป้อมไปไวมากนะครับผม ตอนเนี้ยไอช็อตเนี้ยแม่งมูลาดจะเล่นเนาะแล้วพุ่งผิดแกแกน่าจะตายนะช็อตนี้แล้วดูโอเมก้าบล็อกดีจัดนะและน่าจะตายนะครับแต่ผมไม่ครบด้วยแต่น่าจะตายอยู่เรียบร้อยแตก แต่ป้อมบนชิวๆเลยครับฝั่งตรงข้ามก็แห่กันมาละ ก็จะไม่ได้วะนึกว่าได้เนาะ โอ้ช็อตนี้ผม flick นี่ flick หนีนิดนึงนะ กลัวโดนดึงนะครับ แต่มีหน้าน่าจะเคียวไม่ถึงนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขายไป
Your team has destroyed a
ก็แห่กันมาบนสะสี่สามสี่ตัวเลยโอโอเมนน่าจะได้ล่างอยู่นะ สวยจัดๆเนาะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็เห็น ความเก่งของ Fennik หรือยังครับเพราะซีซั่นนี้แล้วผมก็เล่น Fennik เยอะมาก <laughs> จะเล่นจะติดเม็ดฟ้าแล้วแต่ก็ไม่ติดเนาะเพราะแต้มมันตันนะผมไม่ได้ผมไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่น ซี โอ วี ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ผมถ้าเล่น ซี โอ วี นี้น่าจะเม็ดฟ้าไปแล้วนะดีไม่ดีเม็ดเม็ดม่วง แต่ผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เก็บเม็ดนะครับ แต่เล่นเยอะนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เก็บเม็ดเพราะว่าแต้มมันตันนะครับเสียดายมากยังเสียดายอยู่เลยเนาะไม่ค่อยชอบเล่น ซี โอ วี นะครับชอบเก็บดาวมากกว่า แต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบเก็บดาวนะ ไปชอบเล่นแบบเก็บเม็ดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะเล่นเนาะสนุกสนุกกันไปนะครับอย่าไปเครียดเยอะนะ ส่วนมากคนไทยชอบเครียดนะครับผม อะไรไม่ถูกใจก็เปิดกันแล้วเนาะ จังหวะนี้ในแมปหายผมก็เคลียร์คลิปแล้วหนีนิดนึงนะครับแล้วก็เปรี้ยวไม่ได้เนาะ จะพลาดขึ้นมาก็สวยซะ อาจารย์นี้ปลาไหลเคลียร์คนเดียวเนาะ ตัวเลนหนีไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ก็ไม่น่ารอดเรียบร้อยตายคาที่โอ้โห โอ้สงสารสงสารปลาไหลจัดเลยเอ้แต่แพทนี้ปลาไหลบัฟนะครับแต่ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ นี่ก็ต้องรอดูนะครับซีซั่นปัจจุบันเนาะอันนี้มันเป็นคลิปเก่านะครับผมอันนี้ผมก็เป็นคลิปภาคเนาะแล้วก็คลิปเก่าด้วยนะคลิปซีซั่นที่แล้วมันก็ไม่ได้เก่าหรอก โอเมก้าจะทำเกมให้นะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อน ulti จะมาแล้วครับ ผมจะโฟกัสป้อมก่อนนะ ฝั่งตรงข้ามชอบเข้าใกล้ป้อมนะครับอาจจะโดน stat stat ผม ระเบิดได้นะครับ โอ้ยช็อตนี้โอ้โหยูเอทำสวยจัด อ่ะแล้วปิดทางอ้าวอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ชื่ออะไรวะ โมเลนเรียบร้อยล่วงเลยครับพ่อปู่ ไม่ใช่พ่อปู่ดิ โอเมนเด็กแคะ เรียบร้อยโดนปิดทางตายครับผม เฮ้ยแล้วจะจบเลยป่ะเนี่ยทีมเราอะไรจะขนาดนั้นนะเฮ้ยมันกี่ทีกี่นาทีมันเพิ่งเก้านาทีเองเพื่อน โอเมก้าเข้าเล่นนะจังหวะนี้แล้วได้ทางของเอ้ยโอ้ยผมกิ้งหลบอุ้ยอุ้ยปลาไหลข้างคิวกอดว้าตูมเรียบร้อยตาย จบครับผมเรียบร้อยชเวดากอง ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับผม Fennik เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหแล้วเมื่อกี้โอเมก้าครับเหมือนเหมือนรีบนะโอ้โหเข้าไปแทงป้อมเลยครับไปตันป้อมนะแล้วผมก็เล่นให้นะครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยก็จบเลยเนาะก็ ก็ไม่รู้เพื่อนเรารีบไปไหนนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเอ่อ Fennik นะครับผมในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆโอ้แต้มผมห้าพันห้าว่าแต่ว่าแต้มมันตันนะครับไม่ได้เล่น ซี โอ วี เนาะ ไม่งั้นติดเม็ดฟ้าไปแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย